E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ คุณอยู่กับอ้อมนะคะ พูดไปก็ Life Boy for Eve ก่อนหน้านั้น Pantone Becky นะคะสำหรับใครที่ขอมาจัดไปจะได้ไม่ต้องส่งมารัวๆ ซ้ำเพราะว่าอะไรเปลี่ยนไปเป็นเพลงอื่น ถูกไหมเราก็เอา energy ของเราไปต่อที่เพลงอื่นนะคะ เพราะว่าพี่อ้อมเปิดแล้วนะตอนหกโมงสิบสามนะคะ ก่อนหน้านั้นคนหรือไมโครเวฟส่วนใครที่ขอเจมีไนน์มานะคะ กับเพลงค้างอ้อมเปิดไปจบตอนสี่โมงสิบนาทีนี่เองค่ะ เป็นอันดับที่ สิบ ในช่วงของ Playlist of the Week นะคะ ตอนนี้สี่โมงเย็นกับอีก ยี่สิบเอ็ด นาทีเราคุยค้างกันไว้ว่า ถามคุณผู้ฟังว่าความสามารถในการรอร้านอาหารของเรา ร้านที่ว่าดีร้านที่ว่าอร่อยเนี่ย ต่อให้มาจากต่างประเทศหรือเราไปต่างประเทศแล้วเราต้องไปแบบว่ามันมีโอกาสแล้วอะคุณไหวที่เท่าไหร่
อืม
ตะก่วงเริ่มต้นที่ชั่วโมงครึ่ง
ครับ
อ่าแล้วอ้อมบอกว่าวันนั้นอ้อมเพิ่งถอนตัวเพราะอ้อมไม่ไหวเห็นคิวยาวสี่ห้าทบอ้อมก็ถอยแล้วใช่ไหม
อือฮึ
ในขณะที่คุณผู้ฟังเพิ่งใช้ประสบการณ์มาเล่ากับเราโดยการบอกว่าไปเชียงใหม่เนี่ยไปร้านข้าวซอยลุงประกิตที่ Netflix เขามาใช่ไหมเลยให้เห็นต่างชาติเต็มเลย รอเกือบชั่วโมงกับแดดแรงแรงเนี่ย แต่ว่าไปเชียงใหม่ไม่เคยได้รอกินใช่ไหมสุดท้ายก็เลยแบบยอมยืนรอคุ้มกับการตากแดดนะครับ โอ้สิ่งที่จะได้ทานและตั้งใจอ้าวก็ถือว่าเราทำได้ดีนะคุณผู้ฟัง คือบางทีเราก็ที่บางคนที่เขายอมรอเพราะเขาถือว่า มันโอกาสมันน้อยป่ะ
อืม
ที่เรามันไม่ได้แถวบ้านอ่ะ มันไม่ใช่ร้านแถวบ้านก็ยอมรอซะหน่อย มันอาจจะเป็น activity ที่ร่วมกันสนุกใช่ไหมบางคนบอกว่าเกินหนึ่งชั่วโมงก็จะหาร้านอื่น ในขณะที่บางคนอาจจะให้ครึ่งชั่วโมง บางคนให้ชั่วโมงหนึ่งซึ่งบางบางคนให้สามถึงสี่ชั่วโมง บางคนบอกว่าสองชั่วโมงก็พอแล้วนานสุดๆแล้ว ความอดทนของคนแต่ละคนไม่เท่ากันปะ
จริงครับ จริง
ความสามารถในการยืนรอแล้วไม่หงุดหงิดแล้วไม่โมโหหิวก็ไม่เท่ากัน เพราะบางร้านเนี่ย มันต้องรอแบบยืนรอหน้าร้าน
อืม
ไม่มีใครต่อให้นะ
อืม ใช่
แต่เดี๋ยวนี้บางที่เขาก็ใช้เป็นคิว
อืม เป็นแอป
กดคิวแล้วมีแอป
อืม
แล้วเขาก็จะแจ้งว่าตอนนี้เหลืออีกกี่คิว เหลืออีกกี่คิว แล้วก็อยู่ที่เราที่จะเลือกว่าเราจะตัดสินใจอะไรยังไง มันเลยทำให้อ้อมคุยกับตะกวงไงอ้อมคุยว่า วันหนึ่งเรามีกี่ชั่วโมงวะ
อืม
ปีหนึ่งใช้เวลาไปกับอะไรบ้าง คุณผู้ฟังคะโดยเฉลี่ยเนี่ยเรามีชีวิตที่เท่ากันในเบื้องต้นก่อนนะนะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราไม่นับว่าเราเกิดและตายอะไรยังไงเท่าไหร่ถูกไหมคะ
ครับ ถูกครับ
ก็คือปีหนึ่งมี สามร้อยหกสิบห้า วัน
ใช่ครับ
วันหนึ่งมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถูกครับ
เฉลี่ยปีหนึ่งเนี่ยเท่ากันของเวลาทุกคนคือแปดร้อยเจ็ด เอ้ย แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ
แปดพัน
ชั่วโมงต่อปีนะ
ครับ
เรามีจำนวนชั่วโมงแบบนี้
อืม
แต่เราไม่รู้หรอกว่าอายุขัยแล้วเท่าไหร่
ใช่ครับ
คือบางคนก็จะเฉลี่ยที่ หกสิบ
ใช่
บางประเทศเฉลี่ยที่ เจ็ดสิบแปดแต่ล่าสุดเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยจะราวๆประมาณ
ครับ
เจ็ดสิบสาม ปี คือถ้าเอา เจ็ดสิบสาม คูณชั่วโมงไปมันก็จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียวน่าสนใจ
อืมใช่ครับ
แล้วถามว่าเราใช้อะไรไปกับชีวิตบ้าง แล้วบอกว่านอนเนี่ยยังไงมันหนึ่งในสามอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นอนเนี่ยเป็นหนึ่งในสามก็คือเฉลี่ยวันละแปดชั่วโมงแต่ถามว่าถึงจริงหรือเปล่า
อืม อืม
บางคนนอนวันละห้า
ใช่
บางคนนอนวันละหก
อืม
บางคนวันละสี่
ใช่
แล้วแต่คนแต่เขาบอกว่านอนเนี่ยยี่สิบแปดคิดเป็นหนึ่งในสามเวลาของชีวิต
อืม
เวลาที่ใช้ไปกับการทำงานเนี่ยเขาเฉลี่ยที่ สิบจุดห้า ปีคุณผู้ฟังที่เราทำกันหลังขดหลังแข็งอะ
สิบ ปีเท่านั้นนะ
สิบปีเองนะแต่อย่าลืมนะอันนี้เขาทำแบบ
อืม เฉลี่ย อืม
วันละยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
ใช่ ใช่ครับ
ปีของเขาคือวันละยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
อือฮึ
ใช้ไปกับการดูทีวีและเล่นโซเชียลมีเดียรวมทั้งหมดเก้าปี
<chuckles>
น่าจะไม่พอ
เกือบเท่ากับเวลาทำงานเลยทีเดียว
ใช่ป่ะ
อืม
งานกับโซเชียลมีเดียพอๆกันและเผลอๆเขาภาพดีด้วยนะเก้าปีเอง
พอกันเลย อืม อืม
เพราะว่านี่เมื่อคืนยังนั่งกดเกมถึงตีสองเลย
ครับ
เอ่อเวลาที่ใช้ไปกับการทำงานบ้านหกปี
หก ปีอืม
เวลาที่ใช้ไปกับการกินอาหารทั้งชีวิตนะคุณผู้ฟังสี่ปีอะ
อืม
น้อยกว่าเวลานอน
อืม
น้อยกว่าเวลาทำงานอีก
ใช่ครับ
และเรียนน่ะน้อยเข้าไปอีก
อืม
สามจุดห้า ตายแล้วนี่ว่าเรียนมาหนักเรียนมา สามจุดห้า ปีเองใช่ไหม
อืม ครับ
บำรุงรักษาร่างกาย สองจุดห้า ปี จับจ่ายซื้อของ สองจุดห้า ปีเราใช้เวลาช้อปปิ้งเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม อือ ๆ
ส่วนกรณีมีลูกก็ใช้เวลาดูแลเด็กเล็ก หนึ่งจุดห้า ปีเดินทางรวมทั้งหมดหนึ่งปีเวลาว่างจริงๆอันนี้ World Bank ก็บอกนะคะจะเหลือประมาณเก้าปีนิดๆน่าสนใจไหม
ครับ อืม น่าสนใจ
แล้วถ้าเราเอาไปรอร้านอาหารอีก
อืม
ทีละสี่ชั่วโมง
อืม
มันก็เยอะอยู่นะเพราะว่าบางอันเขาก็จะบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเฉลี่ยที่เจ็ดสิบแปดปีจริงๆเนี่ย
เยอะอยู่ อืม
เก้าปีบางคนบอกเอาไปใช้โทรทัศน์นะ
อืม ครับ
ขับรถแต่และเก้าสิบสองวันนี้ใช้เข้าห้องน้ำนะ
อืม
ถูกไหมเก้าสิบสองวันเนี่ยเอาไปใช้เข้าห้องน้ำแล้วเราก็คิดว่าบนรถบนถนนเนี่ยเราใช้กันประมาณหนึ่งแต่คุณจะรู้หรือไม่ว่าเวลาของคนที่รถไม่ติดเนี่ยเขาบอกเฉลี่ยมันอาจจะแบบตกประมาณแปดวันสิบสี่ชั่วโมงต่อปี
ใช่ครับ อืม อืม
แต่ถ้าคนกรุงเทพเมืองที่รถติดจ้าดอย่างเงี้ย
อืม
ปีหนึ่งนะเราใช้เวลาบนรถนะบนถนนยี่สิบวันหกชั่วโมง
อืม
ถือว่าเยอะนะ
เยอะ
เกือบเดือนที่เราคิดซะว่าเราสไลด์ตัวบนท้องถนนนะ
อืม ใช่
โดยประมาณเพราะฉะนั้นนะคะเวลาเราเดาไม่ได้หรอกค่ะมากหรือน้อยคุณมีสิทธิ์ที่จะเอาไปรอร้านอาหารคุณมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็แล้วแต่แต่ทั้งหมดเวลาคือสิ่งที่ไม่เคยได้กลับมา
จริง
มีแต่จะหมดไปวางแผนการใช้ให้ดีแต่ไม่ต้องเครียดค่ะ
อังคารคลุมโปง
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรลดน้ำตาล ลดเกลือโซเดียม ตราพันท้ายนรสิงห์มีมี่ขนนุ่ม หุ่นแน่น อร่อยถูกใจเหมียว เกรดญี่ปุ่น และยาอมและสเปรย์แก้ไอ ตราตะขาบ ห้าตัว ชุ่มคอ ละลายเสมหะ
คืนนี้เจอกันกับอังคารคลุมโปงพร้อมๆกับพี่ไทยธนาวุฒิในการกลับมาทำงานร้องเพลงในแง่ของเขาเรียกว่าอะไรอะซิงเกิลใหม่อะนะสิบสี่ปีแต่มีเรื่องผีพ่วงมาอ่ะประสบการณ์เขาเยอะค่ะเขาเจอมาเยอะเขาเดินทางมาเยอะคืนนี้สนุกไปด้วยกันตั้งแต่สองทุ่มถึงสี่ทุ่มกับน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายสุดลดน้ำตาลลดเกลือโซเดียมอร่อยถูกใจใครๆก็ชอบพันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้นอาหารแมวมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่นอร่อยถูกใจเหมียวเกรดญี่ปุ่นแซ่บสุดจนนุชอยากจกพุงยาอมและสเปรย์แก้ไอตราตะขาบห้าตัวบรรเทาอาการไอชุ่มคอละลายเสมหะค่ะ
อังคารคลุมโปง X